สวัสดีครับนักเรียน วันนี้คุณครูก็จะพานักเรียนมาทำความรู้จักกับวงจรสี นักเรียนรู้ไหมว่าวงจรสีคืออะไรครับ วงจรสีนะครับ ก็คือสีที่เกิดจากการผสมกันเป็นคู่ โดยเริ่มตั้งแต่แม่สี 3 สีหรือว่าสีขั้นที่1นะครับ แล้วก็เกิดเป็นสีใหม่ขึ้นมา ซึ่งเราผสมสีเนี่ยจากขั้นที่ 1 ไปขั้นที่ 2 แล้วก็ขั้นที่3เนี่ยเมื่อทำจนครบวงจรนะครับ เราก็จะได้สีออกมาทั้งหมด 12 สีทีนี้เรามาดูสีขั้นที่ 1 กันก่อนนะครับ หรือว่าแม่สี แม่สีเนี่ยประกอบไปด้วยอะไรบ้างครับก็มีสีแดง สีอะไรอีกครับ สีเหลืองนะครับ และสีสุดท้ายก็คือสีน้ำเงินเมื่อเรานำแม่สีทั้ง 3 สีมาจับคู่ผสมกันแล้วเนี่ยเราก็จะได้สีขั้นที่ 2 ขึ้นมาเรามาเริ่มผสมสีกันเลยนะครับเรามาเริ่มตั้งแต่สีแดงกับสีเหลืองนะครับ สีแดงกับสีเหลืองเนี่ยผสมกันแล้วได้สีอะไรครับ ก็จะได้เป็นสีส้มนะครับ สีเหลืองกับสีน้ำเงินผสมกันได้สีอะไรครับ สีเขียวนะครับ สีน้ำเงินผสมกับสีแดงได้เป็นสีอะไรครับ สีม่วงนะครับทีนี้เราก็จะได้สีขั้นที่ 2 ออกมาแล้วนะครับ ก็จะได้ออกมาเป็น 3 สี โดยประกอบไปด้วยสีอะไรนะครับ สีส้ม สีเขียว แล้วก็สีม่วงนะครับตอนนี้เราได้สีขั้นที่ 1 และสีขั้นที่ 2 แล้ว ทีนี้เราจะมาสร้างสีขั้นที่ 3 กันนะครับ โดยใช้สีขั้นที่ 1 ผสมกับสีขั้นที่ 2 โดยเริ่มจากสีแดงกับสีส้ม สีแดงกับสีส้มผสมกันได้สีส้มแดงนะครับ สีส้มผสมกับสีเหลืองจะกลายเป็นสีอะไรครับ ส้มเหลืองนะครับ สีเขียวผสมกับสีเหลืองจะกลายเป็นสีอะไรครับ เขียวเหลืองนะครับ สีเขียวผสมกับสีน้ำเงินจะกลายเป็นสีอะไรครับ เขียวน้ำเงินนะครับ สีน้ำเงินผสมกับสีม่วงจะกลายเป็นสีอะไรครับ นักเรียนรู้ไหม จะกลายเป็นสี ม่วงน้ำเงินนะครับ และคู่สุดท้ายที่จะผสมกันคือสีม่วงกับสีแดง ก็จะได้เป็นสี ม่วงแดงนะครับ ทีนี้เราผสมสีกันจนครบทั้ง 3 ขั้นแล้ว เรามาทบทวนกันตั้งแต่ขั้นที่ 1 นะครับ ว่าแต่ละขั้นมีสีอะไรบ้าง สีขั้นที่ 1 มีสีแดง สีอะไรอีกครับ สีเหลือง แล้วก็สีน้ำเงินนะครับ สีขั้นที่ 2 มีสีอะไรบ้างครับ สีส้ม สีเขียว แล้วก็ สีม่วงครับ หลังจากนั้นเราก็นำสี ขั้นที่ 1 และสีขั้นที่ 2 มาผสมกัน สีแดงผสมกับสีส้มก็จะได้เป็นส้มแดง ส้มผสมกับเหลืองก็จะได้เป็นส้มเหลือง เขียวผสมกับเหลืองก็จะกลายเป็นเขียวเหลือง เขียวผสมกับน้ำเงินก็จะกลายเป็น เขียวน้ำเงิน น้ำเงินผสมกับม่วงก็จะกลายเป็นม่วงน้ำเงิน ม่วงผสมกับแดงก็จะกลายเป็นม่วงแดงนะครับ นี่เห็นไหมครับ เมื่อผสมกันเสร็จแล้ว เราก็จะได้ สีทั้งหมด 12 สีขึ้นมา ตั้งแต่ ขั้นที่ 1 จนถึงขั้นที่ 3 นะครับ เป็นยังไงบ้างครับ นักเรียนพอจะเข้าใจเรื่องของวงจรสีหรือยังครับ ถ้าเข้าใจแล้วนะครับ นักเรียน ลองนำความรู้ที่ได้ในการเรียนวันนี้นะครับ ลองเอาไปใช้ในการสร้างสรรค์ ผลงานศิลปะของเรา ให้มันมีความสร้างสรรค์และก็สวยงาม นะครับ ลองเอาไปใช้ดูนะครับ สวัสดีครับ